จากนโยบายสู่การปฏิบัติ ที่กรมชล เราทุกคนจะเป็นเหมือนน้ำ นิ่งสงบ แต่เคลื่อนไหว กว้างใหญ่ในวิสัยทัศน์ ล้ำลึกกับงานวิจัย และไหลเชี่ยวคล่องตัวเมื่อลงมือ หล่อเลี้ยงจุดที่แห้งแล้ง เติมเต็ม พัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วทุกพื้นที่ เร่งระบายทุกภัย แทนที่ด้วยองค์ความรู้ใหม่อย่างท่วมท้น ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ สอดรับทุกนโยบายรัฐและหน่วยงานอื่นๆ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เราจะทุ่มเท มุ่งมั่น ร่วมมือกันเป็นหนึ่ง เหมือนหยดน้ำที่รวมตัวเป็นสายธาร คอยหล่อเลี้ยง เป็นที่พึ่ง นำคุณภาพชีวิตที่ดี ส่งไปถึงคนไทยทุกคน RID สานพลังน้ำเป็นหนึ่ง เพื่อทุกคน